ทุกอย่างเหมือนเดิม
ทุกอย่างเหมือนเดิม
เปลี่ยนแปลงแค่ตัวขี่ครับคุณป๊อกมันปูน
โอเคครับโอเคครับ นะฮะก็ทั้งสองทีมรับทราบกติกาและตกลงปลงใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับก็ยินดีกับทีมชนะล่วงหน้าให้กำลังใจทีมที่แพ้ล่วงหน้าไม่ว่าใครแพ้ชนะนะครับให้กำลังใจกันครับ
track เคลียร์ไหมฮะบอย
โอ้โหตื่นเต้นฮะ
ถ้า track พร้อมแล้วครับ เวลาไม่คอยท่าครับ ติดเครื่อง
Ladies and gentlemen
Ready and ชัชพองแชทแมง
and the Paul and the man มึง อ้าว อ๋อ
โอเค โอเค no good นะ no good
ภาษาอังกฤษกูพูดไม่ชัดละน็อตภาษาอังกฤษกูพูดไม่ชัดหรอก
อ่า
กูภาษาเวียดนามชัดกว่า
<laughs> ไปฮะคุณป๊อปบัตปูนเชิญครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
ฝั่งซ้าย นันพระรามห้า
พยัคฆ์ร้ายเมืองนนท์นันพระรามห้า
เทาเจ็ดหลัก
เท้าเจ็ดหลักครับในนามของ ทีมงานนนทบุรี
ขวา
ในนามของผู้ใหญ่ตีอีทอ่างทอง
อีทแล้วก็อีทแล้วก็อีทอ่างทอง
เอาละครับคู่นี้ ตกลงปลงใจ นะวิ่งในวันนี้ณบุรีรัมย์พันเมตรครับ
ด้านข้างเรียบร้อยนะครับด้านข้างเรียบร้อยในแท็กเรียบร้อย
เอาละครับ
รอบเดียวรู้ผลรอบเดียวรู้เรื่อง
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ความตื่นเต้นความระทึกใจพ่อแม่พี่น้องทุกสายตา จับจ้องอยู่ที่ track A และ track B ครับ
ซ้ายพระรามห้า
ขวาอ่างทอง
เชื่อเฉือนเชื่อเฉือน
เอาละครับ สนุกทุกครั้งครับที่ได้มาบรรยายเกมแข่งขันคู่พิเศษครับ
เอาแล้วพ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับทั้งในบุรีรัมย์แดกเตอร์แท็กแล้วก็ผู้ชมทางบ้าน
โอ้ตอนนี้คอมเมนต์ทางบ้านนี่เดือดเลยนะฮะ
รอบเดียวนะครับรอบเดียวนะครับพี่เลี้ยงถ้าพร้อมแล้วถอยออกมาเลยนะครับ
ความสนุกความตื่นเต้นครับกำลังจะเกิดณเวลานี้ณสนามบุรีรัมย์แดกเตอร์แท็กกับบุรีรัมย์พันเมตร
รอบเดียวรู้ผลครับรอบเดียวรู้ผล
เอาละครับให้สมาธิกับตัวขี่ครับพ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 ับ
พร้อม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 แล้ว
พร้อมแล้ว
ซ้ายแบบว่าสมหวังสมหวัง
ขวาแบบว่าออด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 
ช้าแต่ชัวร์ครับพ่อแม่พี่น้อง ให้พร้อมให้พร้อมสองดวง เอาละเว้ยเอาละเว้ยไม่มีการฟาวเกิดขึ้นครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรัก
ทุกท่านครับตอนนี้ออกไปแล้วใส่เกียร์สี่ตบเกียร์สี่ใส่เกียร์ห้ากระโดดนอนคู่กันไปเอาละเว้ยนนทบุรีอ่างทองนนทบุรีอ่างทองกับระยะพันเมตรเอาละเว้ยต่างคนต่างทนต่างคนต่างต่างคนจะไม่ยอมไม่ยอมกันละเว้ยอ่างทองนนทบุรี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  นนทบุรีเข้าเส้นชัยครับพี่น้อง
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย